สวัสดีค่ะ ครัวบ้านนาอาหารอร่อยนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมาแจกสูตรวิธีการทำแหนมปลาห่อใบตอง หรือส้มปลาห่อใบตองนะคะทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ พร้อมเคล็ดลับในการทำนะคะทำยังไงให้อร่อยทำยังไงให้ไม่เน่าไม่เสียไม่คาวด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำปลาขาวสร้อยนะคะ ไปแล่เอาแต่เนื้อค่ะ เพื่อนๆจะใช้เป็นปลาอย่างอื่นก็ได้ค่ะ แต่วันนี้ใช้ปลาขาวสร้อยนะคะ แล่เอาแต่เนื้อ พอได้เนื้อเสร็จแล้วเราก็นำไปล้างทำความสะอาดด้วยเกลือ 2 รอบ 3 รอบนะคะ พอล้างน้ำเกลือออกเสร็จแล้วเราก็นำมาแช่ในน้ำซาวข้าวนะคะ เพื่อให้เนื้อปลาของเรามีเนื้อที่เด้ง แล้วก็ดับกลิ่นคาวได้ดีมากเลยค่ะ ใช้เวลาแช่ในน้ำซาวข้าวประมาณ 15 นาทีถึง 20 นาทีนะคะ แล้วก็เอาออกแบบนี้ค่ะ สำหรับขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะนำมาแล่เอาแต่เนื้อนะคะ หนังไม่เอาค่ะ ถ้าเราใส่หนังไปด้วยนะคะ ก็จะทำให้แหนมปลาของเราสีไม่สวยนะคะ เดี๋ยวเราจะแล่เอาแต่เนื้อแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จค่ะ พอเราได้เนื้อปลามาแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำมาสับให้ละเอียดเลยค่ะ เนื่องจากปลาขาวสร้อยเขาเป็นปลาที่มีก้างเยอะนะคะ เหมาะสำหรับทำลาบหรือทำแหนมปลาแบบนี้นะคะ ถ้าใครมีเครื่องปั่นก็สามารถนำไปปั่นได้เลยค่ะ แต่วันนี้ก็จะใช้สับละเอียดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะสับไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จค่ะ สำหรับเนื้อปลาของเราก็สับได้ที่แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมปรุงรสกันค่ะ ปรุงรสด้วยเกลือแกง 2 ช้อนชา น้ำตาลทราย 1 ช้อนชา ชูรส 1 ช้อนชา อันนี้เป็นช้อนชาที่เราใช้ตวงนะคะ กระเทียมจีนทุบพอแตกๆ 60 กรัม ตามด้วยข้าวสวยหุงสุกหรือข้าวเหนียวหุงสุก 60 กรัมนะคะ ทำการคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันดีค่ะ สำหรับการใส่ข้าวหุงสุกลงไปนะคะ ก็จะช่วยให้แหนมปลาของเราเนี่ยเปรี้ยวเร็วรสชาติกลมกล่อมอร่อยมากๆเลยค่ะ การนวดก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ นวดนานๆ นวดเพื่อให้ส่วนผสมเนี่ยซึมเข้าไปในเนื้อปลา ก็จะทำให้แหนมปลาของเราไม่เน่าไม่เสียค่ะ นวดนานๆเลยนะคะ ใช้เวลานวดประมาณ 10 นาทีขึ้นไปค่ะ หลังจากที่เรานวดได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะนำมาปั้นเป็นก้อนกลมๆค่ะ วันนี้ปั้นได้ 12 ก้อนนะคะ จากนั้นนำใบตองที่ตากให้นิ่มเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ซ้อนลงไป 3 ใบนะคะ แล้วก็นำเนื้อปลามาใส่ตามด้วยพริกแดงค่ะ ทำการห่อเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะห่อกันแบบง่ายๆค่ะ ทำตามคลิปได้เลยนะคะ ห่อเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำหนังยางมารัดหัวท้ายไว้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะห่อส่วนที่เหลือไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จนะคะ แหนมปลาห่อใบตองของเราก็เสร็จแล้วนะคะ หลังจากที่เราทำเสร็จค่ะ เราก็วางไว้อุณหภูมิห้องปกตินะคะ ไม่ต้องแช่เย็นค่ะ เป็นเวลา1คืนนะคะ พอครบ1คืนเราก็สามารถนำมาประกอบอาหารได้เลยค่ะ อย่างเช่นปิ้งย่างทอดอะไรประมาณนี้นะคะ สำหรับแหนมวันนี้ของเรายังไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่นะคะ ถ้าใครชอบเปรี้ยวก็วางไว้อุณหภูมิห้องปกติสักประมาณ2วันก็จะมีรสชาติที่เปรี้ยว ถ้าเพื่อนๆท่านใดไม่ชอบเปรี้ยวก็นำไปแช่ตู้เย็นไว้นะคะ สามารถเก็บไว้ได้ประมาณ 4-5 วันเลยค่ะ ก็เป็นเมนูถนอมอาหารนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูค่ะ รับรองเลยว่าสูตรนี้ไม่เน่าไม่เสียไม่คาว อร่อยมากๆเลยนะคะ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ